สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบเราเหมือนเช่นเคยนะฮะปลาหมอแล้วก็น้องแพรในรายการ Bus and Truck TV นั่นเอง
ทีวีสำหรับคนรักรถใหญ่ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษค่ะ
ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าวันนี้อาจจะดูแปลกตานะครับผมเพราะว่าเรามาอยู่ในงาน Bus and Truck 12 ครั้งที่ 9 นะฮะที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนากรุงเทพนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ภายในงานนะคะ มีอะไรต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นซุ้มของรถหัวลาก
ครับผมอย่างเช่นนะฮะรถจากค่ายจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบยเบนซ์นะฮะไซโนทรัค
อ่า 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 ค่ะ
FAW
อ่าฮะ
นะครับผมตรงฟงนะฮะ
นับนิ้วไม่หมด แล้วก็ยังมีอื่นอีก
มากมายเลยจริงๆนะฮะ
มีอื่นอีกด้วย
แล้วก็รถยุโรปอย่างวอลโว่ก็มาร่วมออกบูธนะฮะร่วมแสดงสินค้าด้วยเช่นกันนะฮะ
ค่ะ มาร่วมด้วยค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับในฮอลนะครับยังมีเรื่องของอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง
อ่า
นะฮะไดนาโมนะครับผมเทคโนโลยี R tracking นะครับอย่าง GPS นั่นเองนะครับอย่าง DTC ก็มาร่วมออกบูธกับเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอางี้นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะฮะตามผมแล้วก็น้องแพรนะฮะไปดูในงานเลยครับเชิญเลยคร
ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ อ่า เชิญเลยัค่ะ
บ เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการ set up นะฮะของ Thailand Tour Tech ของเขานะครับผมเพราะว่ารถแต่ละคันนะฮะเขาเริ่มกันแล้วนะครับเริ่มกันเรื่องของ mix เครื่องเสียงกันแล้วนะฮะว่าคืนนี้นะครับเขาจะจัดกันในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมด้านนี้ก็เริ่มแล้วนะครับผมต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะรถกำลังเริ่มเข้ามาแล้วตอนนี้มีประมาณแค่10กว่าคันนะครับผมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่านะฮะสำหรับค่ำคืนนี้มีกันถึง20กว่าคันให้คุณผู้ชมได้ติดตามแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวดูนะฮะนี่นะครับต้องบอกนิดนึงนะฮะโอ้โห DJ High End โอ้โหสุดยอดจริงๆ ตื่นมาก นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็นรถ VIP นั่นเองนะฮะสำหรับรถ VIP นี่ต้องบอกว่ามีการตกแต่งในเรื่องของสไตล์ VIP จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเสียงต้องบอกว่าสำหรับของเขานะฮะสุดยอดมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับภาพบรรยากาศรวมๆนะครับผมเชิญเลยครับ
และวันนี้ดับเครื่องชมของเราก็จะพามาชม รถที่ได้รับรางวัลขวัญใจทัวร์เทคประเภทรถพัดลม นั่นก็คือส.ทรงพล สำหรับรายละเอียดคร่าวๆของส.ทรงพลคันนี้นะครับแชสซี Hino 10 น็อตถุงลมรุ่นเขาควาย เครื่องยนต์ Mitsubishi 6D40 390 แรงม้า ต่อตัวถังที่อู่เชิดชัย เครื่องเสียงลำโพงยี่ห้อ Iron House 12 นิ้ว 12 ดอก รถพัดลมคันนี้มีจำนวนที่นั่งทั้งหมด 45 ที่นั่งครับ ประเภทการใช้งานใช้รับส่งในโรงงานและนำเที่ยว จุดเด่นคือภายนอกดูเรียบๆแต่ข้างในมีความสมบูรณ์แบบของเครื่องเสียงอยู่ เพราะเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงที่ประกอบเองทำเองและตกแต่งมาเป็นอย่างดี เดินระบบไฟฟ้าทั้งคันที่บุญชูไดนาโม ราคารวมของส.ทรงพลคันนี้อยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 ล้านบาทครับ
ก็เราก็มาอยู่ในรถคันต่อไปแล้วนะฮะกับส.ทรงพลจากของคุณโยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นี่คุณโยจัดอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้างครับ
อ๋อ12 นิ้วโหลอย่างเดียวครับ
หมายความว่ายังไงครับมี 12 โหลหรือว่า 12 นิ้วฮะ
12 นิ้วโหลเดียวเอง
อ๋อแต่ต้องบอกว่าดังแน่นอน
ก็พอได้ครับ
และเรื่องของการตกแต่งล่ะครับ
ก็เด็กๆทำกันทั้งนั้นครับ
หมายความว่าเรื่องของคอนเซปต์ฮะ
อ๋อไม่มีอะครับอยากมาเฉย
อยากมาไม่มีคอนเซปต์ด้วยต้องบอกว่าใจรักใช่ไหมฮะ
ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นล่ะครับการตกแต่งฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่หน้ารถอย่างเดียว
หน้ารถมีอะไรครับ
มิชลินแค่นั้นลำโพงเล็ก
แต่ดูแล้วไม่น่าจะเล็กนะครับนี่คือโกหกคุณผู้ชมหรือเปล่า
ๆโอ้เท่าที่เห็นครับ
โอ้โหและเรื่องของภายในต้องบอกว่ารถคันนี้นี่เป็นรถพัดลมหรือเปล่าฮะ
พัดลมครับ
ครับผมตอนนี้นี่สามารถ สำรองผู้โดยสารได้กี่ที่นั่งฮะ
ประมาณ50ที่นั่งครับ
อันนี้คือเราวิ่งตามพวกอู่หรือว่าไงฮะ
ก็งานนอกแล้วก็โรงงาน
อ๋อนี่เราวิ่งเองป่ะฮะ
อ๋อของบริษัทครับ
ของบริษัทนะครับผมคุณผู้ชมครับเราได้ทราบถึงรายละเอียดของส.ทรงพลแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ
Test one two เชิญทีมงานโคโยตี้ด้วยครับ
แล้วนะคะสำหรับการประกาศรางวัลขวัญใจทัวร์เทคในปีนี้นะคะ ก็เชื่อได้ว่า น่าจะทุกคนน่าจะเต็มอิ่มกับบรรยากาศภายในงานนะคะ เอาละค่ะสำหรับรางวัลแรกเลยค่ะพี่ติ๊กคะ
ครับผมขวัญใจตัวเทคประเภทพัดลมนะครับ ได้แก่บริษัทส.ทรงพลครับผม
เอาละค่ะสำหรับรถประเภทพัดลมนะคะ ผู้ได้รางวัลขวัญใจทัวร์เทคก็คือส.ทรงพลนั่นเองค่ะ ตามด้วยรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดีจากโตโยต้าค่ะ